Challenge กี่โบ
กูมีเท่าไหร่กูเอาหมดเลย
ต้องอย่างนี้ดิวะ
ใจโถ
ต้องอย่างนี้
เอาไป
กับท็อปมีอยู่3โบแปลว่า challenge ทีมพี่เก๋พี่ตอง3โบนะฮะ
ใช่
ตายแล้วพี่เก๋จะได้คะแนนเยอะเหรอโอ้ยไม่สิต้องน้อยลง
ไปเก็บมาก่อนไปเก็บมาก่อน
เราเชียร์ให้อีนุ้ย
มีสติหน่อย
สรุปเราเชียร์ใครเราเชียร์ใคร
ต้องเชียร์นุ้ยอยู่แล้ว
เฮ้ยเราชอบสองทีมนี้มากเลยอ่ะ
ถ้ามีคำตอบในใจแล้วหยิบไว้ที่ตักตัวเองก่อนเลยค่ะ
ถ้าเลือกแล้วนะครับผมพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เยี่ยม มางั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับ จูคำตอบเลยครับ
จัดไป
2 2 3 2อ้าว
มีคู่คุณเก๋คู่เดียวที่เลือกไม่เหมือนคนอื่น คู่คุณเก๋เลือกเบอร์3ทำไมถึงเลือกเบอร์3คะ
อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าปกติแล้วอะกระเพาะปลาเนี่ยมันก็จะมีแบบแห้งๆแล้วมาแช่ในน้ำแล้วให้มันฟูๆก็เป็นคืออันที่สอง
ค่ะ
คืออันนั้นมันก็จะไปฟูแล้วก็มันจะมีแบบนึงคือเขาเรียกว่าเป็นกระเพาะปลาสดอะค่ะมันก็จะเป็นนิ่มๆลื่นๆแบบตะกี้อันที่สามที่เราชิมไป
คนอื่นๆล่ะพี่ธง
เรามีความรู้สึกว่าตอนที่เราชิมเนี่ยเราได้ดึงออกมาและลูดจากปากเนี่ย
เราเห็น
เราเห็น
เราเห็นเราเห็นเราเห็นทุกคน
เรามีความรู้สึกว่าอันที่สามที่น้องบอกเนี่ยมันดูลื่นและมันมีความเหนอะเราว่ามันน่าจะเป็นพวกมันหมูอ่ะถ้าเป็นกระเพาะปลาราคาแพงมันจะเหนอะทำไมไม่น่า
มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะ
อันแรกเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นหนังหมู อันที่สองเนี่ยมันคือกระเพาะปลาที่พรีเมียมมากๆเพราะว่าด้วยรสสัมผัสความนุ่มกรอบของมันเนี่ยบอกได้เลยว่าเบอร์2แต่เบอร์3เนี่ยผมเชื่อว่าไม่แป้งก็เห็ด
นี่ไง
ก่อนจะอธิบายบอกก่อนเลยว่าทีมเราเอาความจริงไม่ใช่ว่าออกไปด้วยความหิวโหยตะกะตะกามยกถ้วยซดอะไรไม่ใช่ไม่มีหรือว่าจะแบบฮะ
เก๋เปิดเดี๋ยวพี่ตาม
บอกเข้าไปบอกเข้าไป
ยังไงคะคุณท็อป
คือเวลาเรากินกระเพาะปลาเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนฟอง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 ใช่ไหมฮะถี่ๆหน่อยเราก็เอาลิ้นดุนๆดูเนี่ยถี่ที่สุดเนี่ยคืออันที่สอง
ตอนดุนอันที่สามเป็นไงครับ
ดุนอันที่สามมันลื่นๆมันลื่นๆ
นุ่มไหมครับ
นุ่มๆใช่
อันที่หนึ่งมีความรู้สึกว่ามันมีความมัน
พี่ก็เคยชิมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยมันลื่นๆนุ่มๆใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมนะฮะมีคนตอบไม่เหมือนกันนะฮะเราก็จะเปิดโอกาสให้ challenge กันตอนนี้พี่ธงกับสายไหมมีโอกาส challenge แล้วนะฮะ
อยู่แล้วชาอยู่แล้ว
แต่ต้องสั่นกระดิ่งให้ทันนะฮะดูสัญญาณจากผมนะฮะ challenge ครับ
ของเราดังก่อน
แม่ชัวร์แม่ชัวร์จริง
เฮ้ยคุณแม่ชัวร์คุณแม่ชัวร์เราไปดูก่อนจะมาชี้บอลชี้แดง
เราดูภาพช้ามาแล้วคู่ที่สั่นกระดิ่งก่อนคู่คุณนุ้ยคุณท็อปค่ะ
ก็คือไม่ชอบคือที่ challenge ไม่ได้มั่นใจกับคำตอบอะไรมากมายนะฮะแต่ไม่ชอบเห็นใครเป็นผู้ชนะหรือมีของมากกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทำไปเพราะอารมณ์และความรู้สึกล้วน
ๆถ้าเกิดเขาถูกคุณริบมาเลยนะของคุณอะ
ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ไม่แคร์
เราไม่มีอะไรจะเสีย
ไม่รถเมย์เขาไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะเขามาแต่ตัวไม่มีอะไรมาอยู่แล้ว
จะกลับแต่ตัวก็ไม่เป็นไร
เขาจะไปเขาก็ไปแต่ตัว
challenge กี่โบ
กูมีเท่าไหร่กูเอาหมดเลย
ต้องอย่างนี้วะ
ต้องอย่างนี้เอาไป
กับท็อปมีอยู่3โบแปลว่า challenge ทีมพี่เก๋พี่ตอง3โบนะ
ใช่
ตายแล้วพี่เก๋จะได้คะแนนเยอะเหรอโอ้ยไม่สิต้องน้อยลง
ไปเก็บมาก่อนไปเก็บมาก่อน
เราจะให้อีนุ้ย
มีสติหน่อย
สรุปเราเชียร์ใครเราเชียร์ใคร
ต้องเชียร์นุ้ยอยู่แล้ว
เฮ้ยเราชอบสองทีมนี้มากเลยอ่ะ
เอาละครับกระเพาะปลาราคากิโลกรัมละ 100,000 บาท คือหมายเลข
2 2 2 2 ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ
หมายเลข3นะคะ ดีไหมคะพี่หนุ่ย ตายแล้ว
สายไหมครั้งหน้าเลือกมาอยู่กับพี่นะจ๊ะ
โลละแสนละมันขนาดนี้ใครจะไปซื้อกิน
ไม่มี
บุญบารมีที่สั่งสมมาไม่ช่วยอะไรเลย
อุ้ยแป๊บนึงนะคะทีมงานขออีกสายสะพายได้ป่ะเดี๋ยวมันติดไม่พอ
เยอะแล้วเยอะแล้วถ้าไม่พอติดมันติดแค่ฉันเนี่ย
เอาละ สำหรับถ้วยที่2นะครับที่พี่นุ้ยคุณท็อปนะครับแล้วก็พี่ตากับ
คุณธงเลือกไปคุณพี่ธงเลือกไปนั้นก็คือกระเพาะปลากิโลกรัมละ400 บาท
ถือว่ามันคุ้นลิ้น
แต่อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆที่คุณไม่กินเบอร์แรกกันไปที่คุณบอกว่ามันคือหนังหมู
เอาไปใส่แกงขี้เหล็ก
มันคือหนังหมูจริงๆกิโลกรัมละ50 บาทเท่านั้นเองค่ะ ยังโอเค จริงๆต้องบอกว่ากระเพาะปลาในวันนี้ที่มันแบบเอามามันอร่อยมากๆเพราะว่าเราใช้เชฟระดับประเทศปรุงให้ชิมกันเลยทีเดียวนะคะขอต้อนรับเชฟปูปูริดาธีรพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูสวัสดีครับ
รู้จักเหรอรู้จักกันเดี๋ยว
รู้จักกันแต่ทายไม่ถูกนะฮะ
เขายังบอกอยู่เลยพี่ว่ากระเพาะปลาเลยว่ามัน เลย กระเพาะปลาเป็นแสนมัน เลย
พี่ปูรู้จักพี่ธงไหมคะ
รู้จักค่ะ
หมายถึงพี่ธงเคยไปกินข้าวที่ร้านไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะรู้จักจากรายการทีวี
รู้จักกันเมื่อกี้เนี่ยเดินออกมา
เอา
คุณแม่นี่เอางี้ความแตกต่างของกระเพาะปลาหลักแสนกับกระเพาะปลาทั่วๆไปที่เราแบบว่าคุ้นเคยได้ชิมกันหลายๆคนคุ้นเคยมันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันเลยค่ะเพราะว่ากระเพาะปลาที่ว่าที่เป็นหลักแสนเนี่ยทุกคนจะนิยมไปบริโภคเพื่อเป็นยาบำรุงโดยเฉพาะสุภาพสตรีสำหรับสุภาพสตรีที่หลังคลอดนะคะก็จะช่วยให้บำรุงเลือดนะคะแล้วก็ขับ ปรับสุภาพสมดุลในร่างกาย ที่ทำขายอยู่เนี่ยค่ะก็ประมาณ 5,000 บาท
โอ้โห
5,000 บาท รสชาติจริงๆคือมันต้องเป็นแบบลื่นๆแบบนี้ถึงจะเป็นกระเพาะปลาที่ดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้กระเพาะปลาสด นะคะกระเพาะปลาสดกระเพาะปลาสดเนี่ยเขามานำมา ตากแห้งฉะนั้นกรรมวิธีของเขาเนี่ยจะต้องทำให้ของแห้งเนี่ย นุ่มก่อนแล้วก็ถึงจะเอาไปตุ๋นใช้เวลาตุ๋นประมาณ 4-6 ชั่วโมง นะคะไว้อุณหภูมิที่ต่ำมากนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่ยและคุณค่าทางสารอาหารก็
เดี๋ยวหมดไป
พี่ปูครับถ้าอยากจะชิมฝีมือพี่ปูนะฮะต้องตามไปที่ไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้เชฟทำ Chef's Table อยู่ที่เจริญกรุง 67 นะคะ โอทาว Cooking Studio หรือว่ากินดีกินดีอาหารดีค่ะ
สามารถที่จะไปชิมฝีมือของเชฟปูได้แต่โทรศัพท์ไปจองกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆดุ่มๆไปเพราะเขาต้องเตรียมอาหารทำกันสดๆตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณเชฟปูมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ